สวัสดีค่ะแหม่มมาคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแดนใหม่วิลล่านะคะทำเลที่ตั้งอยู่ห่างจากเซ็นทรัลระยองนะคะ เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น ใช้เวลาเดินทางไปเซ็นทรัลเพียง 2 นาทีค่ะ ใช้เวลาเดินทางไปบิ๊กซีระยอง ก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพราะว่าต้องยูเทิร์นฝั่งถนนทางหลวงสาย 36 นะคะ ถ้าเดินทางไปห้างแพชชั่นแหลมทองระยองก็ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับวัดทับมา โรงเรียนอัสสัมชัญ โรงเรียนเซนต์โยเซฟ อยู่ใกล้ชายหาดทะเล PMY นะคะ เดินทางไปชายหาดเพียง 15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ พิกัดตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทำเลทองอยู่ย่านใจกลางเมืองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ระบบการระบายน้ำของที่นี่ดีมากๆ เนื่องจากว่าวางท่อระบบคลองรอบตัวโครงการหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งโครงการนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรารีโนเวทบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านแฝดค่ะ สไตล์มินิมอลนะคะ หลังนี้พื้นที่อยู่ที่ 38.6 ตารางวาค่ะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ครัวใหญ่ต่อเติมออกมานะคะ แล้วก็จอดรถเนี่ยสามารถจอดได้ถึง 3 คันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะมีพื้นที่ทำสวนให้ด้วยค่ะ ลักษณะโทนสีของบ้านนะคะ ก็จะเป็นโทนสีขาวมินิมอลประมาณนี้เลย ประตูโรงจอดรถค่ะ สามารถเปิดออกได้ 2 ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องด้านซ้ายมือหรือช่องด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดช่องด้านซ้ายมือก่อนนะคะ จอดรถได้ทั้งสองฝั่งค่ะ จอดรถได้ 3 คันสบายๆเลยนะคะ ต่อเติมเต็มค่ะ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้านะคะ ด้วยการใส่ระแนงนะคะ รอบด้านด้านข้างสูงชนหลังคานะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ต่อเติมเต็มค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ก็จะไม่เปียกเพราะว่าต่อเติมเต็มค่ะ สามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้อย่างสะดวกสบายนะคะ โทนสีเป็นโทนสีขาวออฟไวท์นะคะ ขาวสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ปูกระเบื้อง ด้านหน้าบ้าน ด้านข้างบ้านให้เต็มพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ ต่อเติมเต็มค่ะ เดินระบบไฟให้ครบนะคะ แสงไฟส่องสว่าง แล้วก็พื้นที่ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของห้องครัว เดี๋ยวเราจะพาไปชมส่วนของห้องโถงของตัวบ้านกันก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนของมุ้งลวดเหล็กดัดนะคะ ติดตั้งไว้ให้ลูกค้าพร้อมเลย อันนี้เป็นส่วนของบริเวณด้านในห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบแต่งหลุมแบบนี้นะคะ ทั้งหลังค่ะ มุ้งลวดเหล็กดัดมีครบนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยมี ฟังก์ชันบ้านเล่นระดับนะคะ เป็น2ระดับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของพื้นที่โถงนั่งเล่นห้องรับแขกนะคะ ถัดมาด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนและห้องน้ำนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เปิดเข้าไปก็จะเป็นส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็จะได้วิวส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบแบบนี้เลยค่ะ โทนสีด้านในขาว off-white นะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ทำความสะอาดใหม่เรียบร้อยสวยงามค่ะ ห้องนอนทั้งสองห้องนะคะ สามารถที่จะใส่ที่นอน 6 ฟุต ตู้เสื้อผ้า 3 บาน โต๊ะ ทำงาน แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง วางเข้าไปได้เลยรวมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนนี้ฝนตกพอดีนะคะ ก็ เรียกว่าอยู่ในบ้านเนี่ยไม่มีพื้นที่เปียกฝนเลยนะคะ สามารถใช้ชีวิตในบ้านได้เลย ฝนตกหนักมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งปูกระเบื้อง ชนฝ้าแบบนี้เลยค่ะ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สะอาด นี่ก็เป็นส่วนของห้องนอนหลักนะคะ อีกหนึ่งห้องค่ะ หลังนี้มี2ห้องนอนนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถใส่ที่นอน 6 ฟุตตู้ 3 บาน โต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งใส่เข้าได้เลยนะคะ ในท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงฝนค่ะ ฝนตกหนักแรงมากนะคะเนี่ยค่ะ เราอยู่ในบ้านนะไม่เปียกฝนเลยนะคะ เพราะว่าเราทำหลังคาคลุมเต็มให้ แล้วก็มีรางน้ำด้านข้างบ้านให้ครบเลยนะคะ ฝนตกหนักมากแต่เราอยู่ในบ้านได้ใช้ชีวิตแบบสะดวกสบายเลยค่ะ เห็นฝนไหมคะ เนี่ยค่ะ ตกหนักมากมากนะคะ มองไอฝนของหลังคาบ้านตรงข้ามก็ได้ฝนกระเด็นสะท้อนขึ้นเลยนะคะ แต่นี้เราอยู่ในบ้านเนี่ยไม่พื้นไม่เปียกฝนเลยนะคะ เนี่ย พื้นไม่เปียกเลยค่ะ หลังคาคลุมเต็มนะคะ หลังคาไม่มีรั่วค่ะ เรามาช่วงฝนตกหนักพอดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ ด้านหลังบ้านแล้วก็อาจจะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นส่วนตัวภายในครอบครัว อีกมุมหนึ่งหรือจะเป็นมุมของคุณตาคุณยาย หรือเป็นมุมของเด็กๆนะคะ นั่งเล่นกันได้ ข้างบนก็เป็นส่วนของพื้นที่รับแขกนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนของเป็นพื้นที่ ทำอาหารเบาๆด้านหลังตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น อาหารหนักๆก็มาทางนี้ได้เลยค่ะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของครัวที่เราต่อเติมนะคะ ต่อเติมให้เต็ม แล้วก็ทำ บานกระจกประตูช่องทางออกช่องทางนี้ให้ด้วยค่ะ มีปลั๊กไฟให้ครบนะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับพื้นที่ด้านนอกแบบนี้ค่ะ ด้านนอกเราก็ทำหลังคาคลุมให้เต็มมีหลอดไฟนะคะ ตอนนี้คือฝนตกแต่ว่า ไม่มีฝนเข้ามาในบ้านเลย ไม่มีจุดรอยรั่วใดๆนะคะ เรายืนอยู่ในบ้านก็มี ละอองฝนนิดเดียวเองค่ะ เข้ามาแค่ประมาณกระเบื้อง แผ่นครึ่งเท่านั้นเองนะคะ กันฝนได้ดีมากๆเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแบบ สะดวกสบายเลยค่ะ ยามที่ฝนตกนะคะ ตกหนักมากด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็พายุ ดีเปรสชันเข้าจากทางเวียดนามนะคะ ตกเป็นหย่อมๆนะคะ สังเกตจากท้องฟ้า เมฆฝนกระจายเป็นหย่อมๆ ฝากไว้ด้วยค่ะบ้าน หมู่บ้านแดนใหม่วิลล่านะคะ ลูกค้ามีรายได้อยู่ที่ 14,000 บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้าน แฝดหลังนี้ได้แล้วนะคะ เป็นบ้านแฝดจอดรถได้3 คันนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ